สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vios ปีประมาณ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้ผมติดตั้งเกจนะฮะ ให้ดูนะฮะ เกจสองตัวมีความจำเป็นยังไงครับ อันดับแรกนะครับ ตัวริมสุดเลยนะครับ คือวัดโวลต์นะฮะ ตัวนี้วัดโวลต์ ก็บอกโวลต์นะครับ บอกแรงดันไฟในแบตเตอรี่นะครับ พร้อมถึงไดชาร์จด้วยนะครับ ทำให้เรารู้นะฮะว่าระบบไฟในระบบรถของเราปกติไหมนะครับ ส่วนตัวที่จำเป็นมากที่สุดก็คือตัวนี้ฮะ อย่างน้อยๆถ้าไม่มีควรจะมีสองตัวนี้ไว้นะครับสำหรับรถ Eco Car นะครับ หรือรถที่ไม่มีการแสดงผลนะครับของตัวระบบ หน้าจอนะฮะ ดูนะ หน้าจอของ Toyota Vios เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยหน้าจอเป็นหลุมตรงกลางแบบนี้นะฮะ ไม่มีการเตือนนะครับในส่วนของวัด temp นะครับ หรือ water temp นะครับ วัดน้ำนั่นเองนะครับ ไม่มีการเตือนนะครับในตัวรถ มีการเตือนก็ต่อเมื่อนะครับ อุณหภูมิไปไกลแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ บอกได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ถ้าเราติดตั้งเกจแบบนี้เข้าไปเป็นไงครับ บอกได้ตั้งแต่อุณหภูมิเริ่มต้นเลยนะครับ ว่ารถเรานั้นมีอุณหภูมิ เริ่มต้นที่เท่าไหร่หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราสังเกตดูนะฮะ แปดสิบ จะเข้า เก้าสิบ องศาแล้วนะครับ นี่ฮะ การที่เรามี เกจจะบอกเราได้แบบนี้เลยนะครับ ละเอียดแบบนี้นะฮะ แล้วพร้อมสามารถตั้งเตือนได้ด้วยนะฮะ ว่าเราจะเอาอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ให้มีการแจ้งเตือนนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้นะครับ เมื่อแจ้งเตือนแล้วเราสามารถที่จะลงมาตรวจสอบได้ว่าเกิดความผิดพลาด อะไรขึ้น เช่น หม้อน้ำโดนหิน คอหม้อน้ำหัก หรือฝาหม้อน้ำ ระเบิดนะครับ หรือหลุดนะฮะ หรือไม่ได้ปิดฝาเรารู้ทันทีเลยนะครับ ผมเจอมาแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vios เนี่ย เติมน้ำแป๊บเดียวนะครับ ความร้อนขึ้น เติมน้ำแป๊บเดียว ความร้อนขึ้นนะครับ ไม่ได้รั่วเพราะหินนะครับ รั่วเพราะคอหม้อน้ำขาด ถ้าไม่มีเกจเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกจวัดนี่บอกได้จริงๆนะครับ มีความจำเป็นตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทนะครับ สามารถหาติดตั้งได้แล้ววันนี้ที่ร้านแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube ได้นะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ แฟนเพจ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ รอไม่ไหวโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ คลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ